จะไหวหรือเปล่าไม่รู้แต่กดแล้วขี้เกียจหาห้องเจอผียังไงเราก็ต้องเล่นไปตามน้ำไม่ว่าผีจะเก่งจะโหดแค่ไหนเราก็ต้องเล่นต่อไป แพ้ก็กดใหม่นะจ๊ะเด็กๆเราจะไม่ท้อ โอเคออกด่านมหาวิทยาลัยคันนายาวด่านนี้เป็นด่านของเบล
อันยาวนานต่างหาก
รอบนี้หยิบน้องนิภานะคะเด็กๆเพราะว่า สวย พี่ชาย พี่ชาย อีโชเล่นตัวอะไรวะโช ไอ้เหี้ยผีอยู่ข้างหลังมึง
เดี๋ยว
อย่า อุ๊ยถ้าเป็นตัวอีกรถไฟบอกด้วยนะ ผีตัวรถไฟอ่ะ
ตอนไหนอะรถไฟอะ
ที่มันสับแล้วฉึกฉักฉึกฉักอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ที่มันขี่แม่มันนาตัวนั้นน่ะ
อ๋อรถไฟ
อืม
เออแปลก
อุ๊ย ว้าย หมา
เออ ว่า
อีเหี้ยหมา อีเหี้ยหมา โอ๊ย โอ๊ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้หมาดุมาก อีเหี้ยตายนะบอกเลย หมาดุมากกูตายแน่อีสัตว์ หมาดุมาก ยูริช่วยด้วย อย่าหอนแล้ว หอนแล้วมึง กูตายแน่บอกเลยกูตายแน่อีโช โอ้ย อ้าวโดนแล้ว โอ้ย
ไม่เบา
โอ้ย หมาดุมากเลยอ่ะวัคซีนเข้าไม่ถึงอ่ะพิษสุนัขบ้า ทำไมต้องเป็นฉันตลอดวะฉันซวยชิบหายเลยเบื่อมากเลยเวลาเริ่มเกมแล้วมาเจอหมาก่อนเพื่อนแล้ว perk ที่เราเอามาก็คือสมาธิแล้วก็ตาเหี่ยวฮัลโหล ยูริแต่งตัวโป๊มาก
ๆตกลงไปละมันตกลงไปละ
ผิวยูริเหมือนเกมไอ้นี่เลยอ่ะสุก13อ่ะ skin เนี้ยโชว์
อืม คืออะไรวะ
มันเป็นเงาเงาเหมือนการ์ตูนอ่ะ เออ3พิธีเหลือแค่สวด เจ็บกันหมดเลย พี่ชายไม่ไปช่วยน้องสาวเลยเหรอ เหี้ยตียังไงก็โดนงงมาก ยาอยู่บันได อุ้ย หมาดักว่ะ
อ้าว
เขาชุบฉันอยู่ ถอยค่ะหนูสวดเอง
เอออุ้ยแม่งมาพอดีอีห่าเนี่ย
มองไม่เห็นน่ะ ว้ายหมามาอียูริ
อุ้ย เฮ้ยไล่กูอย่างเดียวเลยวะ โอ้ยตาย
ตายไหม
ตายดิเล่นไม่ได้เลย
พี่ชายตายแล้ว ตื่นขึ้นมาค่ะ โอ้ยอีนี่ ใครมาตึกตักตึกตักอยู่หลังฉัน กลัว นู่นนู่นหมาอยู่นู่น เฮียหมามาเอาฉัน หมาไล่ใครวะ ฟ้าฟ้าเมื่อกี้ ให้หนูเหรอ ขอยา โอ๊ย พาเจ็บเหลือเกิน เอาไปฉีดซะฉันไปสวด ตายแล้วเดี๋ยวฉันจะได้มาเป็นคนดูดีกว่า เฮียเอ้ยหมามา เอาอียูรินั่นแหละ
ไป
อีเฮียมันมาอีกแล้ว พี่ชายปกป้องน้องสาว
บอกแล้ว
ช่วยด้วย เฮียเอ้ย อีหมาบ่อีหมาอ้า สู้ไม่ได้มึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเป็นคนดูดีกว่า เล่นเป็นคนดูสบายใจกว่า ปึ๊บ โอ้ย พี่มานพสู้ๆนะ
ตลกอ่ะ
อ๋ออีมานพลากผีใส่เพื่อน หมาหอนแล้วหมาหอนแล้ว ยูริขิดแน่เลยบอกเลย ทำไมเขาไม่ไปฉีดยากันฉันงง โอเคหนึ่งพิธี ยูริชุดนอนนะอยู่ชั้นล่าง ผีไล่ยูริอีกคนนึง โอ้ยไล่อีกคนนี้คนนี้เฟสคนเฟสสอง ยูริคนนี้เล่นเป็นนะสู โอ้ยนางเล่นดีสูตายค่ะ เธอต้องมาแทงยูริแล้วล่ะเราต้องให้เพื่อนรอดคนหนึ่ง นั่นคือแผนสอง
เออ
โอ้ยอีกพิธีเดียวน้องโชว์สวดยาวไปเลย มันต้องเลือกว่ามันจะฆ่าเธอหรือว่า
ว่า เบอร์เกอร์ เพื่อน
นั่นประตูข้างหลังมึงกลับมาก่อน ไปทำไมทางนั้น ฟังเสียงประตูสิประตูอยู่ข้างหลังน่ะเมื่อกี้นั่นน่ะ หมาหอนแล้วยูริตายห่าแน่บอกเลย
ตายแน่เลย
นั่นน่ะ
ตายผมว่า
มันเห็นรอยเท้า มันดัก นั่นโอ๊ย เอา งง
อะไรวะงง
โอ๊ย
คือเออ
คือเมื่อกี้เสียงประตูมันดังข้างหลังเว้ยแต่นางอ่ะไปไหนก็ไม่รู้ แล้วห้องนี้ทำไว้ทำไมคะงงห้องทางตันแปะเพื่อน วิ่ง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  จะรอดไหมวันนี้ ประตูอยู่ใส นั่นไงนั่นไงแปะอ้าวหมาสวบหมาสวบ
แตะ
หมาสวบ ตายหมด
ไม่แตะว่าเมื่อกี้เนาะแตะได้เลย
ยูริคนนี้เล่นสบายกว่าเพื่อนเลยบอกเลย